ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ล่าสุดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในค่ะ พี่ๆน้องๆท่านใดที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการขาย เอ๊ะ ทำไมจังหวัดเรามันถูกจัง ลองโทรเช็คสายด่วน หนึ่งห้าหกเก้า ได้เลยค่ะ ลองให้เจ้าหน้าที่เขาเช็คดูเนาะ เรามาดูที่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ราคาในประเทศ จังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ค้าท้องถิ่น ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ แปด บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาโรงงานอาหารสัตว์ความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สิบเอ็ด บาท ยี่สิบ สตางค์ถึง สิบเอ็ด บาท สี่สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมจ้า ราคาส่งออก เอฟ โอ บี เป็นกิโลกรัมปรับขึ้นมาอยู่ที่ สิบเอ็ด บาท หกสิบหก สตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันราคาปรับขึ้นมาเช่นกันอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบแปด ยู เอส ดอลลาร์ต่อตันค่ะ ต่อกันที่ราคาขายล่วงหน้าตลาดชิคาโก ราคาปรับขึ้นทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกิโลกรัมตันแล้วก็บูเซนนะคะ มาดูที่กิโลกรัมก่อน อยู่ที่ หกบาท เก้าสิบแปด สตางค์ต่อกิโลกรัม และ สองร้อยแปดจุดสามสี่ เหรียญสหรัฐต่อตัน และ ห้าร้อยยี่สิบเก้าจุดสองศูนย์ เซนต่อบูเซนนั่นเองจ้า คลิปนี้กี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย